สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่แปดของ เอ่อ การไล่รับอาหารเพริน่าวันนะคะ ก็ปรากฏว่า ถุงแรกค่ะ ใกล้หมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นถุงแรกที่ น้องบาร์บี้ทานหมดถุงแรกค่ะนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนจะให้น้องบาร์บี้กิน อาหารตรงนี้เรามาตรวจฟันเขาก่อนดีไหมนะคะ ว่าหลังจากที่เขาทานพิรูน่าวันแล้วฟันเป็นยังไงนะคะ สังเกตนะคะ ฟันเขาจะแข็งแรง ฟัน แข็งแรงมากๆแต่ดูดูเขี้ยว น้องไม่ค่อยให้ความร่วมมือเลย ยิ้มยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย นะคะ ฟันแข็งแรงมากจะได้ <laughs> ไม่ค่อยไม่ค่อยให้ความร่วมมือเลยนะคะ เพราะฉะนั้น หลังจากทานอาหารเม็ดแล้วปรากฏว่าฟันเขาแข็งแรงขาวสะอาดนะคะ ไม่มีหินปูนอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าได้อาหารที่มีเป็นเม็ดๆเนี่ยมันจะช่วยบดทำให้ไม่มี หินปูนนะคะ เพราะฉะนั้นทีนี้เรามาใส่อาหารให้น้องมามี่ทาน มา หนุด มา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 หมดแล้วค่ะถุงแรกของเพริน่าวันค่ะ มา มาลูก เก่งจังเลย